การ์ตูนชุดพระพุทธศาสนา แนวมนุษย์นิยม เข้าใจว่า คุณ ไม่กล้าพูด นิทานธรรมวันนี้เรื่อง โปรดนางหารีตี ในหุบเขาแห่งหนึ่งในกรุงราชคฤห์ มียักษ์ชื่อ ปัญจิกะ อาศัยอยู่กับภรรยาคือนางยักษ์หารีตี สามีภรรยาคู่นี้มีลูกด้วยกันมากมาย หารีตีรักลูกคนเล็กมากที่สุด เขาชื่อ ปิงคละ ในอดีตชาติหารีตีเคยอธิษฐานว่าจะกินเด็กในกรุงราชคฤห์ให้หมด พอตายแล้วจึงจะมาเกิดเป็นนางยักษ์ ขโมยเด็ก ในเมืองมากิน เด็กในกรุงราชคฤห์ น้อยลงทุกทีทุกที หารีตีกินเท่าไหร่ก็ไม่พอ คืนลูกข้ามาคืนลูกข้ามา ข้ามีลูกคนเดียว อย่าจับเอาไป อย่านะอย่านะ ลูกข้าโอ้ ลูกข้าลูกเอ๋ย มีภิกษุทูลเล่าเรื่องหารีตีจับเด็กกิน ให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระพุทธองค์ให้พระภิกษุ รูปหนึ่งอาศัยช่วงหารีตีไม่อยู่ ไปเอาลูกตัวคนเล็กของนางยักษ์มาไว้ในวิหาร วันนี้หารีตีกลับมาถึงบ้าน ก็ทำเหมือนเดิม คือนับลูกของตน 1 2 10 20 60 101 5,000 9,000 9,999 เอ๊ะ หายไปคนหนึ่ง ปิงคละอยู่ไหน ปิงคละ เจ้าอยู่ที่ไหน หาริตีตามหา จากเขาลูกนี้ไปเขาลูกนั้น ปิงคละลูกข้าเจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่ ปิงคละเจ้าอยู่ที่ไหนกัน วันนี้พระพุทธองค์เสด็จมาหานางยักษ์ หาริตีเอ้ย มีเรื่องใดที่ทำให้เธอ เศร้าโศกเช่นนี้ พระพุทธองค์ ปิงคละลูกรักของหม่อมฉัน หายตัวไป บอกหม่อมฉันทีว่าเขาอยู่ที่ไหน หม่อมฉันใจสลายอยู่แล้ว เธอไม่อยู่ดูแลลูกในบ้าน ออกไปไหนกัน เธอออกไปทำอะไรฮะ ตอนที่ลูกหม่อมฉันหายไป เป็นตอนที่หม่อมฉันไปขโมยลูกคนอื่น เธอรักลูกของเธอไหม หม่อมฉันรักปิงคละที่สุด หม่อมฉันขาดเขาไม่ได้ เธอรักลูกของเธอ คนอื่นก็รักลูกของพวกเขา เธอเสียลูกไปก็โศกเศร้าเสียใจ เคยคิดไหมว่าเวลาคนอื่นเสียลูกไป จะรู้สึกอย่างไร เธออยากหาลูกพบไหม ใครคืนปิงคละให้หม่อมฉันได้ ให้หม่อมฉันทำอะไรก็ยินดี หาริตีเอ้ย นับจากนี้ไป เธอห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักขโมย ห้ามผิดในกาม ห้ามโกหก ห้ามดื่มสุรา และต้องดูแลเด็กทั้งหมดในแผ่นดิน นับจากนี้ไป หม่อมฉันจะกินอะไร ต่อไปเราจะให้ศิษย์ของเราบริจาคอาหารแก่เธอ ก่อนรับของถวาย หาริตีรับคำสอนของพระพุทธองค์ด้วยความยินดี โอ้ปิงคละ หาริตีได้รับคำสั่งสอนด้วยเมตตากรุณาจากพระพุทธองค์ จึงมาหันมานับถือพระพุทธศาสนา พร้อมกันนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานปกป้องเด็กทั้งหลายในแผ่นดินไปตลอดกาล ต่อมาได้รับการยกย่องเป็นเทพธิดาพิทักษ์เด็ก เป็นหนึ่งในเทพผู้อภิบาลพุทธศาสนา จบการบรรยายนิทานธรรม สาธุ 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 อนุโมทามิ